เอางี้ก่อนก่อนเข้า topic วันนี้เราเราให้จารย์ไผ่พูดคุยเรื่องปีหน้าหน่อยดีกว่า
อา
นะครับ
ปีหน้ามันยังไงบ้างไหนดูสิว่ายังไง
โอ้ ช่วงนี้เราจะเป็นช่วงวิเคราะห์สถานการณ์บ้านเมืองและโลกนะครับ
<laughs> ผ่าน
อุ๊ย เหมือนพี่เลย
ผ่านอ่าสัมผัสพิเศษ
เฮ้ย
ผ่านสัมผัสพิเศษ
อา
<laughs> เออ
ความน่าจะเป็นนะครับ
ใช่ใช่เอาง่ายคือเราจะมาดูดูดวงปีหน้ากันแบบคร่าวๆอ่า
คล้าย ๆ ว่าจะดูดวง แต่ว่าเรา จะเป็นอารมณ์แบบเพื่อนคุยกัน เฮ้ย ความน่าจะเป็นอย่างงี้
ใช่
แต่ถ้าบอก
อา
บอกว่าดูดวง มันจะกลายเป็นว่า เฮ้ย
งมงายอะงายไม่ได้งมงายเอาเป็นว่าความน่าจะเป็น
งมงาย ใช่ ความน่าจะเป็นดีกว่า
เออ
อือ ๆ
นะครับ
ดูให้ดูให้
นะครับ
อันนี้ดูแบบเป็นราศีหรือเป็น
โดยรวมเลย
โดยรวมใช่ไหม
โดยรวมของอย่าบอกว่าราศีมันย่อยเกิน
อืม
เพราะไม่ ไม่มีเวลาขนาดนั้น
อือฮึ
จะดูเป็นแบบภาพรวม
อ่า
องค์รวมของบ้านเรา แล้วก็
ปีสองพันยี่สิบสี่
สองพันยี่สิบสี่ นะครับ
อืม
แล้วก็ทั่วโลกนะ
อือฮึ
จากสถานการณ์ที่เราก็ช้ำเลือดช้ำหนองกันมา
อือฮึ
ก็คือสถานการณ์โควิด สิบเก้า
อือฮึ
ใช่ไหมครับ
อืม
อ่า แล้วก็เห็นว่ามีอะไรนะ โรคใหม่อีกโรคหนึ่งแต่
อ่ามีเห็นอยู่
แต่ยังไม่ระบาด
ยังไม่รุนแรง
ยังไม่รุนแรงก็คือโรคอะไรนะ ฝีดาษลิงใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด
อืม ใช่ ๆ
แต่ว่าเหมือนจะซาซาแล้วช่วงนี้
ใช่ๆ มันจะซา
แต่ว่าช่วงนี้เหมือนคนกลับมาเป็นหวัดเป็นอะไรกันเยอะอยู่นะ
ๆ ใช่
เพราะอากาศมันแบบโอ้โห
โอ้โฮ
ธันวาคม
ฝน
ธันวาคมกลางวันร้อนตอนเย็นฝนตกกลางคืนหนาวนิดนึง
ตก <chuckles>
ตื่นมากูร้อนอีกแล้วอะไรเออ
มา
เออ
อย่าบอกว่าในเดือนเดียว ในวันเดียว <chuckles>
เออวันเดียวใช่
แล้วก็ช่วงตั้งแต่ อ่า อะไรนะ พระราหูย้ายใช่ไหมครับ
อืม
อ่า พระหูละอ่า
อือฮึ
พระราหูย้าย
ถ้าราหูย้ายนี่เขาย้ายแต่ช่วงไหน
เดือนตุลาใช่ไหม
อ่าอ๋อใช่อ่าใช่ช่วงหลังฮาโลวีนใช่จำได้
ใช่ อ่า ตอน ช ช่วงเดือนตุลา
อ่า
ถามว่าย้ายแล้วมีผลกระทบไหม มีผลกระทบกับทุกรูปทุกนาม
อืม
ทุกราศี แต่แค่ว่าจะไปในทางดีหรือไม่ดีนะครับ เพราะว่าการดูเนี่ย มันดูได้หลายแบบ
อืม
อือฮึ
วันเดือนปีเกิด อ่า วันเกิด วันที่เกิด ก็คือเลข เลข เลขที่วันเกิด แล้วก็เดือนเกิด ราศีเกิด
อืม
ลัคนาเกิด ปีเกิด อะไรเนี่ย มันดูได้เยอะแยะ
อืม
แต่หลักๆเนี่ย หลักๆที่จะมีอิทธิพลต่อเราในชีวิตประจำวันเนี่ย คือวันเกิด
อืม
นะครับวัน
อืม
วันเกิดกับ อ่า ราศีเกิดหลักๆเลย แต่ว่าช่วงนี้ที่ผมสังเกตนะครับ อ่า จากที่พระราหูย้ายมาเนี่ย จากที่หมอดูหลายๆท่าน โหราจารย์ธิบดีหลายท่านที่ท่านดูกันว่าจะเกิดอุบัติเหตุอย่างงู้นอย่างนี้
อืม
อืม
จะหนักขึ้น
อืม
จริงไหมจริง
อืม
อ่ะ เพราะว่าผมเป็นนักสังเกต
อืม
อ่า เหมือนที่ผมเคยพูดช่วง
อะฮะ
อี พี แรกว่าผมเป็นผู้ศึกษาอยู่นะครับช่วงเนี้ยในบ้านเมืองเราเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุบ่อย
อืม
อย่างที่เห็นกัน เกิดอุบัติเหตุ เกิดเรื่องราวพิศวง พิศวง พิสดารอะไรที่เราไม่เคยเห็นเราก็จะเห็นอะไรที่มันไม่เคยจะเกิดมันก็จะเกิดขึ้น
อืม
แล้วก็ช่วงนี้จะเกิดอุบัติเหตุบ่อย เพราะว่าคนเราอ่ะ
อืม
พอย้ายอะจะทำให้คนเราอะขาดสติขึ้น เอ๊ย ขาดสติลง ขึ้นหรือลงวะ
อืม
ขาดสติ
ก็คือสติ
ขาดสติอะ
เออ
ไม่อยู่กับเนื้อตัวว่า
เออ
อืม
งั้น
สติไม่ค่อยอยู่กับ กับเนื้อกับตัว จะเกิดอุบัติเหตุบ่อย สังเกตว่าช่วงที่ อ่า ราหูย้ายเนี่ยเกิดอุบัติเหตุหนักมาก
อืม
นะ
อืม
ที่เป็นข่าวกันเยอะ ๆ แล้วก็ช่วงนี้อุบัติเหตุล่าสุดก็ อ่า อะไรนะ รถทัวร์
อา เห็นแล้ว
อา
ใช่รถทัวร์
ๆ ข่าวใหญ่เลยเรื่องทัวร์
ก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่จากไปด้วยนะครับ
ครับ
อืม ต่อครอบครัว ต่ออะไรเขาด้วย
ใช่ครับ ถามว่าจะเกิดอีกไหม
อืม
ผมกล้าพูดจะเกิดอีก
อืม
แต่จะร้ายแรงกันคนละรูปแบบ เพราะว่า อ่า ที่ผมดูนะครับ ที่ผมดูแล้วรู้สึกเนี่ย จำเหตุนี้ได้ไหม เหตุเพลิงไหม้ที่ผับผับหนึ่งในกรุงเทพหรือเปล่า
อา
นานแล้วใช่ไหม?
ใช่ นานแล้วประมาณ
นานแล้ว
สิบ กว่าปีมั้ง
สิบกว่าปีแล้ว
ซานติก้า ซานติก้าอะไรนะ
ใช่ๆ ๆ
อะไรก้า
อาๆ
ๆ เนี่ย
ๆ
นั่นแหละ อาจจะ อาจจะนะ ใช้ว่าอาจจะ อาจจะเกิดเหตุลักษณะนั้นอีก แต่ก็ขออย่าให้เกิดเลย
อืม
เป็นดีที่สุด
เพราะว่าปีที่ผ่านมานี่ก็เนี่ย สองสาม ปีนี้สิโควิดก็
สองสามปีนี้ก็
โควิดก็หนักแล้วนะครับ
อา
เสียไปเยอะแล้ว
อืม
ใช่ จะเกิดเหตุคล้าย ๆ กับซัน ไอ้ซันติก้าผับอีก ก็ขอให้ไม่เกิด แล้วก็ให้ไม่ ให้หายไปเลยก็ดี แต่ว่าจะมี
อืม
อะไรนะ มีความน่าจะเป็นว่าจะเกิดอีกแบบซันติก้าผับ
อือฮึ
อืม
อันนี้ก็ใครที่คิดจะไป ไปเที่ยว
ครับ
สังสรรค์แบบ
สังสรรค์ในพงในผับอะไรก็คิด
อืม
อา
ดี ๆ ให้อยู่ที่
ชิดชิดประตูไว้
อืม
<chuckles> โอ๊ยทางออกก็ตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันแล้ว
<chuckles> ไม่น่าทันแล้วล่ะ
เออ ให้อยู่ ถ้าไปเที่ยวอะผมแนะนำแบบไปอยู่ที่แบบที่โล่ง
ที่โล่ง ๆ
ที่โล่งๆ
อา
ใช่
อ่า แต่ว่ามีหลังคามุง
อย่าง จ อย่างอย่างพวกเพื่อนเราเนี่ยไปเที่ยวไม่ค่อยเที่ยวที่โล่งเท่าไร
อา
ชอบเที่ยวในแบบที่ทึบๆห้องมืดๆเออ
ที่ทึบๆ ไงห้องมืด
เพื่อนเราอะเป็นอย่างงั้นหลายคน
ๆ อา
ครับ เออ ที่ทึบ ๆ ห้องมืด ๆ บางห้อง
<chuckles>
บางที่ที่ไปก็กระจกใหญ่ ๆ เออกระจกข้างเตียงเลย
เออ
อะไรอย่างเงี้ย เออก็
อา
ก็ระวังนิดหนึ่ง
นะครับ
ครับ อย่าไปเยอะ ที่อย่างเงี้ย อืม เนี่ย
อะไรเกิดไปแล้วที่ชลบุรีปีที่แล้ว อันนี้จารย์นิวรายงานมา
อา
เหตุเหมือนตอนนั้นที่ผมคุยกับตำลึงว่าจะเกิดเหตุอะไรนะ
อืม
โศกนาฏกรรมใหญ่ไปทั่วโลก
อืม
ผมบอกว่าเครื่องบินตก
อา
ตอนนั้นผมบอกเครื่องบินตก
อือฮึ
แต่ว่ากลับกันเป็นเรือดำน้ำระเบิดแทน
อ๋อ
ใช่ไหม จำได้ไหมที่ผมบอก
จำได้ ๆ
จะเกิดเหตุโศกนาฏกรรมใหญ่ไปทั่วโลก
อืม
ที่แบบดังไปทั่วโลกเลย แต่มันกลับกันเป็นเครื่องบินตกแทน
อืม
อ่า แล้วก็ไปเที่ยวไปพักผ่อนเลยก็ขอให้มีสตินะครับ มีสติระวังฟืนไฟให้ดี โดยเฉพาะฟืนไฟ
น่ากลัวนะฟืนไฟ
อันตราย
ใช่ ฟืนไฟก็คือพวกความร้อน พวกพลุ พวกอะไรเนี่ย ระวัง ระวังกันให้ดี
อือฮึ
อืม
เพราะว่าช่วงนี้ก็ โอ้โฮ หลายเรื่องหลายราว ทั้งฟ้าทั้งฝน ทั้งสภาพแวดล้อม ทั้งจิตใจคน
ใช่
แล้ววันเนี้ยก่อนที่ผมจะขับมาถึงเนี่ย ผมก็เกือบมาไม่ถึง
อืม
อืม
ผมเกือบจะไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์ เพราะมันปาดหน้าผม
โอ้โฮ
<chuckles>
<chuckles>
แล้วผมขับมาก็รถเก๋งชนกัน โอ้โฮเยอะแยะเลยวันนี้
โอเค เราก็มองว่าอุบัติเหตุมันก็ ก็เกิดทุกปีแหละแต่ว่าปีไหนมันจะหนัก
เกิดขึ้นได้ ใช่
มาก ๆ แค่นั้นเองก็ก็สังเกตรอบ
ปีไหนมันหนักปีไหนจะถี่
ๆตัว ระวังตัว
อย่างนี้ ล่าสุดนี้วันเนี้ยก่อนผมวนกลับมากรุงเทพเนี่ย ผมไปส่งของแถวเมืองทอง ผมขับ
อืม
ๆ อยู่ อ่า ลุงวินมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งขับมาสวน สวนทางมาผม ผมเห็นเลยอยู่ดีแกก็รถล้ม
อืม
รถไถลไฟแลบเลย ดีแกไม่เป็นอะไร เออ อยู่ดีก็ล้มเลย
ช่วงนี้ก็นั่นแหละต้องระวังระวังกันหน่อย
ระวังอุบัติเหตุนะครับ เยอะๆเลย
ใช่พวกเราเป็นห่วง <chuckles>
นะครับเดี๋ยว
จริงๆก็ ระวังทุกปีแต่ว่าวันนี้ที่เรามาพูดก็คือมาเขาเรียกไงพูดเตือนอีกรอบนึงว่าแบบเออปีที่แล้วมันอาจจะแบบทำให้เราตายใจหรือเปล่าปีนี้เราอาจจะไม่ค่อยระวังปีหน้าเราอาจจะไม่ค่อยระวัง
ระวังทุกปี ใช่
อืม
เออ
นะครับ เพราะว่าปีหน้า
คุณ
ปีหน้าปีหกอะไร
ปีหกเจ็ด
หกเจ็ด
หกเจ็ด
หกเจ็ดอ่ามาแล้ว
อ่าแล้วตัวเลขมาแล้ว หกเจ็ดมาแล้ว
ไม่ใช่หวย <chuckles> หกเจ็ด
อืม
บวกกันเป็นเท่าไหร่
หกหกเจ็ดว่าไงครับ
สิบสาม
สิบสาม
ครับ
Lucky Number <chuckles>
<chuckles> ใช่เหรอเลขเลขสิบ่สามเหรอเออ
เอแค
อ่า
ว่ะหกหกสิบสองมาบวกอีกหนึ่งเออว่ะใช่สิบสาม
สิบสาม Lucky Number หนึ่งกับสามบวกกันเป็นสี่
อืม
จะมีเหตุถ้าเป็นเรื่องราวระดับโลกก็จะเกิดจากเรื่องการสื่อสาร เทคโนโลยีการสื่อสาร
อืม
ที่คลาดเคลื่อน เป็นมูลเหตุให้เกิดสงคราม
เหรอ
อาจจะเกิดสงคราม
เทคโนโลยีการสื่อสาร
ใช่ ทุกอย่างเกี่ยวกับการสื่อสาร การรับส่งข้อมูลที่ผิดพลาดก็อาจจะเป็นเหตุชนวนได้ หรือโรคภัยไข้เจ็บที่มาจากการเดินทาง เพราะว่าเลขสี่มันเกี่ยวกับการสื่อสื่อสาร การเคลื่อนไหว การอะไรอย่างนี้
อืม
อืม
นะครับ โอ้ หนัก ปีนี้ว่าเห็นไหมว่าสังเกตว่าปีนี้หกหก หกหกก็จะดูแบบ
สอง
สิบสองก็ยังทุเลาทุเลาเบาๆลงหน่อย
อืม
นะ แต่ว่าพอปีหน้าก็ระวังเนื้อระวังตัวกันด้วย ปีหน้า สองพันเท่าไหร่ ยี่สิบสี่
อืม
ใช่ไหมครับ ยี่สิบสี่ บวกกันเป็นหก เรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็ระวังอีก มันจะ
อันนี้คือความหมายตัวเลขคือเลขหกคือเรื่องเกี่ยวกับอ๋อตรงๆเลย
ซิก
six S I C K นี่คือป่วยแต่ถ้า
ภาษา อ่า
S I X คือเลขหก
เลขหก
อ่า
ก็จะในเครือเดียวกันนะครับ
อืม
อืม
อันนี้เราดูแบบในทิศทางที่ไม่ดีก่อน <chuckles>
อ่า
มีอ่ะอ่ะทิศทางไม่ดีดูเยอะแล้วมีทิศทางที่ดีบ้างไหม
ทิศทางที่ดีไหม
เออ
ทิศทางที่ดีดีไหม มีใครจะทำธุรกิจก็เกี่ยวกับพวกเรื่อง
เรื่องอะไร
สุขภาพ <chuckles>
อ๋อ
สุขภาพ
อืม
สุขภาพการสื่อสารการเดินทางอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะดีนะครับ
อืม
อันนี้ดูโดยรวมนะ
อืม
เพราะว่ามันเราเราไม่ได้ดูเจาะเจาะจงถึงใครอย่างนี้
อืม
นะ
อ่า
ดูภาพรวม ภาพรวม
ก็คิดว่าธุรกิจด้านนี้ปีหน้าน่าจะมา
ใช่ เรื่องสุขภาพ เพราะว่าหลายปีผ่านมานี้ก็คนก็จะดูแลเรื่องสุขภาพกันมากขึ้น แต่ยิ่งปีหน้าก็จะดูแลยิ่งหนักขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ใช่ ใช่เพราะว่าเราผ่านโควิดกันมาคนนี่ก็
ๆ ใช่
แอคทีฟขึ้น
ก็ขอให้ระวังเรื่อง อ่า พวกสุขภาพอะไรเกี่ยวกับต่างๆเนี่ย อุบัติเหตุเนี่ย จนถึงเดือน อ่า ปีใหม่ไทยเรา วันอะไรสงกรานต์
อ่าเมษาใช่ไหม
สงกรานต์
เมษา
เออ
สงกรานต์ ก็จะเพลาลง แล้วก็มาอีกทีนึงคือตุลา
อือฮึ อืม
จะหนักขึ้นหนักขึ้นเดือนตุลานะครับจะเป็น
อือฮึ
อืม
ช่วงๆเป็นรอบๆของเขา
อืม
นะ อืม อ่ะ มีอะไรอีกไหมจ๊ะ
ครับ ถามว่าอาจารย์ไผ่มาพูดเตือน อาจารย์ไผ่รู้ได้ยังไง ผู้ศึกษา
ผู้ศึกษา
เออ เป็นผู้ศึกษา
อาจารย์ผ่านบอกว่าไม่รู้ กูไม่รู้ <laughs> ไม่เชื่อถามตำลึงได้
ใช่
พอพูดเสร็จก็จะบอกไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
ใช่
ไม่รู้ตลอดนะ
ไม่รู้
ไม่รู้ตลอดเวลา ไม่รู้เป็นอะไร
แล้วถามว่ารู้ได้ไงก็ไม่รู้
เออ
ก็มึงไม่ได้เป็นกู มึงก็ไม่รู้
อืม
แต่มึงเป็นกู มึงอาจจะรู้ก็ได้
เออ
สดทุกคืนพฤหัสสามทุ่มครึ่งที่ YouTube วงเล่า by Playstayhome กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเราจะมอบความร้อนให้คุณถึงที่นอน